สวัสดีครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้มาจัดเต็มให้ดูนะครับ
หมดเลย ซื้อ
ขอขอพิเศษเลยครับ
อันนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยกว่า
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยกว่าโล
เด้อ
ร้อยแปดสิบได้ไหมครับ
น่าจะได้ครับ
อู้
ส่วนสร้าง เริ่มต้นคันแรกครับ นั่นครับ มินิลิงครับ
สวัสดีค่ะอยู่ช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันติดเลยล่ะ
ไม่สี่หมื่นเด้อท่าน
ไม่มีซีกุญแจเหรอ
เปิดไว้แล้ว
เห็นเล่นไปเด้อเจ้า
ตัวไหนแพงสุด คันนี้ว่าแพงสุด
เอามันไปเลยเหรอ เป็นเกียร์โต้เหรอ
ใครที่สนใจนะคะ
โอ้โห
ที่ร้านอยู่พิกัดอยู่ที่
สับเปลือห้องเอาได้ป่ะนี่
ตำบลหนองตะแคง
คันนี้เท่าไหร่พี่
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เป็นเกียร์ออโต้
ใช่
ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอำเภอนางรองค่ะ
โห บิดไปเลย
ในเฟซบุ๊กสามารถติดต่อได้เลยค่ะ
อันนี้ เอียงกับพี่ คนบอกว่าแพงบ่
ทู
คนบอกว่าแพงแต่ว่าคนซื้อรอ
บีแซนะคะ
รอคิวครับ
คิวครับคนบ่ซื้อบอกว่าแพง
เท่าไหร่นะ สามหมื่นสี่ประมาณ
สามหมื่นสี่ครับตัวนี้
สามหมื่น
ขั้นขั้นไหนแพงสุดค่ะ
ทำไม ขั้นนี้สองขั้นนี้สามหมื่นสี่
สองขั้นนี่สามหมื่นสี่
ครับ
สามหมื่นสี่ได้เครื่อง
ตัวท็อปแล้วบ่
ยังครับสามหมื่นห้า
พวกนี้เท่าไหร่
ตัวตัวท็อป
ตัวนี้เข้ามาซ่อม
ไม่เครื่องสมมตินะสมมติ
เครื่องสูบน้ำอันนี้ไปลาวสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเอง
ครับตัวตัวนั้นสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
พี่ซื้อไปให้ลูกชายพ่อ
มันอยู่ที่ตัวนี้ด้วยนะปั๊ม
สองหมื่นแปดสองหมื่นห้าสามหมื่นสี่ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับออปชั่นของแต่งครับ
นี่นะคะ บอกแจ้งราคาแล้วนะคะทุกท่านค่ะใครที่สนใจ
อันนี้เวลาสตาร์ทยังไงนี่ สตาร์ทขาป่ะ
ตัวนี้เป็นตัวปลูกออปชั่นจะไม่เยอะ
โอ้นี่เลย
ต้องไม่ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้โอ้
ตัวนี้
ต้องกินคือโอ้ยนี่
เอ้าคุณเจเหรอ
สตาร์ทมือแล้วเนาะเขา
ยังไงคุณได้สิ
แต่ถ้าตัวนี้
อุ้ย คือน่ารักเพราะว่า
อันนี้อันนี้มันมันเป็นสองระบบอ่ะ
ดีมากเลย
ครับ
เอ้า อันนี้คือเราใส่ไปด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับ
ขวดใหญ่
ประหยัดตรงนี้ด้วยก็ได้
จัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ที่ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ปะ
มึงแกคอมเมนต์กูมันบ่นี่
<laughs>
เหมือนไหม นะคะ
อันนี้สี่หมื่นเอ้ย สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
ตีไปสามหมื่นไปค่าน้ำมันขับรถมาเอา
ส่งฟรีครับ
ตรงที่
มีบริการส่งฟรีนะคะพี่น้องค่ะ
เอาทำเองกับรถดีด้วย
ยังไม่ไปไหนเลยน็อตหลุดแล้ว
วันนี้
พี่บ่าก็มา
ตอนนี้จะขั้นแล้ว
โอ้ยขอยืนโฮม
ออเดอร์
สามสิบห้า
สามสิบห้าครับ
ออเดอร์สามสิบหาพัน
ใครจะจองก็ รอบประมาณพันไหน
โดนโดนโดนมาครับโดนมา
ประกอบยางหรือว่า
อันมาจำเมื่อนี้กะ ตกสิงหาแล้วตอนนี้
ครับ เนาะ
มันจะบาทคะ
ทำนี่แหละครับ
ตัวนี้
สองหมื่นแปดสองหมื่นห้าสามหมื่นสี่ค่ะ
<laughs> ตัวนี้สองแปด คัน คันสองหมื่นเก้า
สามหมื่นสี่สองคันนี้ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์
รันสามหมื่นอยู่ที่กันสะบัด
แล้วมันแตกต่างกันตรงไหน
กันสะบัดครับ
เครื่อง เครื่องสูบน้ำกับเครื่องมอเตอร์ไซค์
ทีละยาวของกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่เครื่องมอไซค์อ่ะโคตรเด็ดเลย
แล้วก็ตรงนี้ แฮน
เขาจดลิขสิทธิ์หมดเลยนี่
นี่นี่
แม่นบ่
กันสะกันสะบัด
นี่นี่นี่ไอ้นี่เท่
ถ้ามาจดลิขสิทธิ์เก็บไว้เนี่ยก็จะไปเฮ็ดเล่น
อันนี้ก็
ล้างโบ
โอ้ยเบิ่งเอ็นตาผม
โอ้ทำไมไปเลยล่ะ
เอาจากก็โซเนาะ
เอ้ย
เสียงนิ่มลง
มันบิดไปเลยพี่
ครับ
ลองก็ได้นะ
ไหนจ๋าลองดูดิลองดูโอ้เที่ยวน้ำเลย
อ่ะ
ตัวนี้จะไปราชบุรี
น้องมดน้องมดลองลองดูดิ
ว่างค่ะถ่ายคลิปดูค่ะมีอย่างค่ะ
เบรกหน้าหลัง
เบรกหน้าหลัง
ค่ะค่ะ
อันนี้เบรกหน้าเบรกหลัง
จ๋าลองขี่ดูดิ
เออจ้านะตัวหน่อยไหมสมหุ่นไหมจ๋า
ว่าเอาขวดน้ำไปเก็บไว้ก่อนหมา ไงเลย
โอ้
เก้าเก้างวดนี้หกหกเก้าเก้า ถ้าออกหกหกเก้าเก้าเนี่ย
นี่ดีว่ะ
โคตรเท่น่ะ
อะไรมันคือออกกันนะ
ฮะ
ไอสีมันไอสีมัน
ไอซี
สวยครับ
ยังไม่ยืน
อันนี้ไปไหนครับพี่
คนก็อยากได้แท้
อันนี้ไปราชบุรีครับ
ฮะ
นั่นลพบุรี
แป้วไอ้เคดาว
อันนี้ไปลาว
อันนี้ไปลาว
โอ้ยอยากเอาไปขี่เฮ็ดงานแถวบ้านนี่
ลาวสองคัน
เออ
เป็นพ่อพ่อคุณ
ขี่เอาตัว
ถ้าถ้า
ระยะ
ขั้นจังหวะนะคันนี่
สามหมื่นสี่จ้าเอามา
สามหมื่นสี่ ไข่ดาวได้บ่
ดาวได้ เขาก็ได้ดาวแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา
โอ้ยมีไฟมีอย่างหอมใส่คือตาเอาเนี่ย
อ่ะกลับมาเอาที่ละอ่ะแค่ขึ้น
เอาจ๋าลองดูดิ
ไปมา
ลองไหม
พี่จาก่อน
ออกแม่งไม่จับกล้องเขาแค่ลอง เออมันหลุดอันใดบ่ล่ะ
ไอ้ระวังติดทอง
มาแม่
เออติดท่อแล้วช่างยาว
โอ้ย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  โอ้ยอย่างแม่
ยก เพราะเพราะตังอยากได้เพราะรถรถรถ
โอ้ยใครใจดีซื้อให้แค่นี้
พูดทำไมมันต่ำใช่หรอ ทำไมมันต่ำแท้ตะดม
รถรถเขาไปได้บ่
มันยังเยอะไม่ได้เลยเนี่ย
อยากได้ดิใครใจดีซื้อให้เนี่ย
โอ้อยากสวยเลยอ่ะ
เอาเครื่องเวียมาใส่กับบ่ยากเลยล่ะเข้ากับซื้อเวียมาเหลือเครื่องมัน
รถรถไปเหี่ยว
โรเตอร์
รถคนนะ
มีการสะบัดด้วยเหรอ
เดี๋ยวรถเข้าไปก่อน
เดี๋ยวรับเด้อ
โอ้
ไปแล้วครับ ลิงไปแล้วครับ
น้ำมันหมดนะ
เท่ดีอ่ะ ตัวนี้
น้ำมันมาอะไรบ่
ตัวนี้
ก็แต่ถ้าขาติดตรงนี้มันจะแบบเป็นฟองอากาศ
อ๋อฟองอากาศมันดูด
ครับ
สี่หมื่นเฮ้ยเท่าไหร่นะ
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่นะคะใครใจดี
มันเบิ้ลมือเนี่ยแหละราคานี่
ปวดหัวน้ำบอกราคาเนี่ย
เออ
ถ้าบ่ใจดีก็บ่ต้องซื้อค่ะถ้าใจดีก็ซื้อให้เนี่ย
วันหลังต้องเขียนไว้ด้วยเนาะ
อืมโอ้เขาบอกที่เดียวแล้วเขาจำ คนเขาที่ซื้อเขาที่จำทันที
มาดูไฟแหม อือ
สวย
นี่ ไฟเลี้ยวไฟอะไรครบอยู่
ครบเลยเหรอไฟเลี้ยว
เมืองไฟเลี้ยวโคตรเท่นะไฟเลี้ยวเขาน่ะ
โอ้ ไฟเลี้ยวซิ่งด้วยอ่ะ
ไฟ ขอทาง
ไฟสูงไฟต่ำก็มี
ไอ้นี่ถ้าเปิดรัวๆสามทีจะกระพริบ
เอ้า
ครับ หรือถ้าเป็นขอทางก็ตัวนี้
โอ้
เด็ดครับ เด็ดมาก
เอามีผ่าหมากด้วย อ่า
พอพอเก็บเก็บพอพอ
ข้ามได้ข้ามได้ไม่เป็นไร
ฮะ
ได้ไม่เป็นไร
ไม่ติดเหรอ
ไม่ติดไม่ติด
ใช่ไหม
ครับ
เขาออกแบบมาแล้วนี่พอดีเลย
โอ้
ทะเบียนตองเก้านะครับนี่
ต้องซื้อไปให้ลูกชาย ซื้อให้กระตัง
คนมาซื้อบอกแพง
แมน
คนซื้อนี่ทาจน
คนมาซื้อบอกแพ้
อีหลีไม่ต้องคนติแพง
ประมาณเก้าออกมันเนี่ยวะ
คนอยากซื้อรอ
เขาบอกทำเองไม่ถึงสองหมื่นไปเฮ็ดเอาครับผู้ใด
ไปเฮ็ดเอา
เฮ็ดหยังบ่มีกำไรผู้ใดเขาสิเฮ็ด
ทำเองไม่ถึงสองหมื่น
อืมไอคอมเมนต์นะคอมเมนต์นะ
อ๋อ ไอคนคอมเมนต์นะ
อืมคนไม่ซื้อบอกแพงครับ คนจะซื้อบอกไม่ได้คิวสักทีครับ
เฮ้ยอันนั้นท่อสองตัวหรือเปล่า
ปิดไฟเลี้ยว
อันนี้ข้อสอง
สวย
ทอคู่ทอคู่
สวยอ่ะ
งามดีวะ
เสียงมันแตกต่างกันยังไง มันนุ่ม อันนี้มันออกหม้อหม้อหม้อเดียว เสียงก็คล้ายๆกัน อันนี้ลูกค้ามาซ่อม
สีนี้สวยสีแดง
จัด
แดงนะ
สีแดงนี่งามกว่าหมู่
เออ
นี่
อันนี้ไฟเล็กแต่สวยหน่อย
เท่ แล้วเจอกันครับ